เปิดโพสต์ใหม่ ไอซ์ อภิษฎา หลังโดนสาวปริศนาอ้างใช้สามีร่วมกัน ยังเป็นประเด็นคุกรุ่นไม่จาง กรณีมีไอจีปริศนาออกมาอ้างว่ามีสามีคนเดียวกับดาราสาวไอซ์ อภิษฎา และยังโพสต์โจมตีนางร้ายสาวเป็นชุด พร้อมแฉผู้ชายว่าหลอกสาวมาเยอะ ล่าสุดหลังกระแสดราม่าถาโถมเข้าใส่ไอซ์ อภิษฎา ก็มีความเคลื่อนไหว ด้วยการโพสต์ภาพเซลฟี่ของตัวเองในชุดเดรสโชว์อึมเต็มๆตา สวมเสื้อตัวนอกสีชมพู และกระเป๋าแบรนด์เนมสีชมพูหวานๆ เช็คอินที่ร้านอาหารในสหรัฐอเมริกา พร้อมแคปชั่น Now my favorite color is pink ท่ามกลางคอมเมนต์ชื่นชมของแฟนๆ และเพื่อนดารา ในความสวยปังทรงเสน่ห์ของสาวไอซ์ อย่างไรก็ตาม ไอซ์ยังไม่ได้ออกมาพูดหรืออธิบายใดๆ ต่อเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งคงต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปนะคะ